โครงการจิ้งหรีดเนี่ยเป็นโครงการที่มีคนมาเสนอโปรเจกต์ให้กับเรานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยโครงการจิ้งหรีดเนี่ยก็มีมาตรฐาน GAP
กว่าจะมาได้ GAP ของกระทรวงเกษตรก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ตลอดระยะเวลาที่เราทำฟาร์มมาเราเจออุปสรรคปัญหาหลายอย่างมากมาย รวมถึง การโดนหลอก
โครงการจิ้งหรีดเนี่ยเป็นโครงการที่มีคนมาเสนอโปรเจกต์ให้กับเรา แล้วตอนนั้นเราก็เลยเห็นว่ามันทำตลาดได้สร้างรายได้ให้กับผู้พ้นโทษได้เนี่ยทางมูลนิธิเนี่ยก็เลยจัดสรรงบประมาณในการที่ทำโครงการจิ้งหรีดขึ้นมานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยโครงการจิ้งหรีดเนี่ยก็มีมาตรฐาน GAP นะครับแล้วก็มี product ที่แปรรูปจากจิ้งหรีดมาเป็นน้ำพริกแล้วก็เป็นข้าวเกรียบซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณอเนกหรือพี่เป็ดเนี่ยก็เป็นหัวหน้าโครงการรับผิดชอบบริหารโครงการเหล่านี้นะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออเนกแก้วผาครับ ชื่อเล่นชื่อเป็ดครับ ปัจจุบันอายุ 44 ปีครับ ตัวผมเองเกิดมาในครอบครัวที่พ่อกับแม่เป็นคนติดเหล้าครับ ที่ครอบครัวค่อนข้างมีปัญหาในวัยเด็ก รวมถึงการใช้ชีวิตของผมด้วย ก็คบแต่เพื่อนเป็นนักเลงแล้วก็เสพยาครับ ผมก้าวเข้าสู่วงการยาเสพติด ตั้งแต่สมัยมัธยมต้น และชีวิตผมก็เสพยาแล้วก็ค้ายามาเรื่อยๆ จนกระทั่งผมเข้าเรือนจำครับ ชีวิตผมก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ ผมโดนจับมาทั้งหมด 6 ครั้งแล้วครับ ครั้งสุดท้ายผมเลยมีความคิดว่าผมอยากมีชีวิตใหม่ และผมก็ได้มารู้จักกับมูลนิธิบ้านพระพรครับ ตอนนั้นมูลนิธิบ้านพระพรเข้าไปอบรมก่อนปล่อยให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำผมก็อยู่หนึ่งในนั้น พอผมอบรมกับมูลนิธิบ้านพระพรผมก็เลยเริ่มมีความหวังว่ามันมีสถานที่แห่งหนึ่งที่คอยรองรับคนอย่างเราอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่มูลนิธิบ้านพระพรครับ หลังจากที่ผมตัดสินใจมาอยู่ที่มูลนิธิบ้านพระพร ผมก็ได้เริ่มเข้าสู่กระบวนการการอบรมแล้วก็ฟื้นฟูจากมูลนิธิครับช่วงเวลานั้นมูลนิธิให้ผมเรียนฮะเรียนเยอะมาก แล้วก็เข้าคอร์สต่างๆ ในการเรียนรู้เพื่อจะพัฒนาชีวิตครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ผมเข้าอบรมกับทางมูลนิธิบ้านพระพรแล้วมีการ เรียกให้เข้าไปอยู่ประจำโครงการต่างๆ ผมเลยเลือกเข้ามาอยู่ที่โครงการเกษตรครับ เพราะตอนนั้นชีวิตผมยังไม่พร้อมที่จะออกไปอยู่กับโลกข้างนอก ผมเลยเข้ามาดูแลแล้วก็เลี้ยงจิ้งหรีดครับ ช่วงเวลานั้นผมยังไม่ได้รู้จักกับจิ้งหรีดมากครับ ทางอาจารย์ต้องก็เลยบอกว่าให้ผมไปเปิด YouTube แล้วก็ศึกษาดูว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดของแต่ละฟาร์มเป็นแบบไหน แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ครับ งานที่ผมได้รับมอบหมายของโครงการเลี้ยงจิ้งหรีดก็คือการเลี้ยงจิ้งหรีด ให้มีความก้าวหน้าแล้วก็เจริญเติบโต รวมถึงการพัฒนารูปแบบการเลี้ยงที่เป็นเอกลักษณ์เป็นมาตรฐาน แล้วก็เป็นลักษณะพิเศษประจำฟาร์มครับ อาจารย์ต้องพูดอยู่เสมอว่าการเรียนรู้คือสิ่งสำคัญ ทางมูลนิธิบ้านพรจึงส่งผมไปดูรูปแบบการเลี้ยงของแต่ละฟาร์ม แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ครับ หลาย ๆ ครั้งที่ผมเลี้ยงจิ้งหรีดกว่าจะมาได้ GAP ของ กระทรวงเกษตรก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อาจารย์ต้องพูดอยู่เสมอว่าเราต้องพัฒนาเราต้องเรียนรู้ แล้วก็ต้องทำให้ได้ เรา มาถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ อาจารย์ต้องให้ความคิดเยอะ ให้แนวคิดการปฏิบัติ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย มีการเข้ามาเยี่ยมเยียนพูดคุยกับทีมงาน แล้วก็ตัวผมเองด้วย บอกถึงแนวความคิด แล้วก็การพัฒนารูปแบบของฟาร์ม รวมถึงให้ไอเดียแล้วก็ความฝันไว้ด้วยครับ ตลอดระยะเวลาที่เราทำฟาร์มมาเราเจออุปสรรคปัญหาหลายอย่างมากมาย รวมถึงการโดนหลอกใช้เป็นเครื่องมือด้วย ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ตลอดระยะเวลาคือ 2-3 ครั้ง เราโดนปฏิเสธมาตลอด อาจารย์ต้องก็ให้แนวความคิดว่าในเมื่อ เราต้องเดินหน้าต่อไป ฉะนั้นเราก็ต้องเดินหน้าด้วยตัวเอง อาจารย์ต้องก็เลยให้แนวความคิดมาว่าการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็เป็นส่วนสำคัญ แต่ก็ยังให้แนวความคิดว่าเราควรที่จะทำ สิ่งง่ายๆที่ใครก็ได้ทานได้ครับ ตอนนี้ปัจจุบันโครงการจิ้งหรีดก็ มีความก้าวหน้าและก็เจริญเติบโตมากขึ้น มีทีมงาน ที่มีความเข้าใจในการเลี้ยงจิ้งหรีดที่ดีด้วยครับ